กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกท่านพี่น้องจ้า มื้อนี้ออกนอกสถานที่จ้ะ มาดูนี่สั่งเป็นก๋วยเตี๋ยวต้มยำนะคะ เป็น เอ่อ
สั่งไหม
อันนี้เป็นราดข้าวพี่เป็นใช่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 
อ๋อเป็นราดข้าว
<laughs>
ไม่สั่งอะไร
เออ สั่งกะเพรานั่นเลย นี่ อันนี้เป็นเส้นเล็กนะจ๊ะ เส้นเล็กน้ำตกโอ้ไม่น้ำตกต้มยำพี่น้อง มีเกี๊ยวด้วยนะคะเกี๊ยวทอดไหมไหม อืม ข้าวเช้าพี่น้อง เพิ่งจะออกมานะจ๊ะจากห้องสิเข้าโรงงาน มากินข้าวแล้วก็เอาผ้ามาซักพร้อม ขออนุญาตชิมก่อน อืม เพิ่มเผ็ดอีกนิดนึงโอเคเลย โอ้ยสดร้อนๆมีแห้งมีแห้ง ไปเดี๋ยวรอเขาพี่น้องสั่งเขาไว้พร้อมโอเคจ้ะเดี๋ยวสิลองเดี๋ยวสิปรุงเพิ่มพี่น้อง อยู่ เอ่อ ออกมาจาก ห้อง ก็สิเข้าโรงงาน สิไปเอาขนมจีนมากินพร้อม ไปขัดร้านขัดหยังนะจ๊ะน้อยมื้อนี้วันเสาร์พี่น้องวันหยุดนะจ๊ะวันนี้ วันหยุดของ หยุดสามมื้อพี่น้องเอ้ย ถามว่าอยากหยุดบ่ ฮึบ่อยากหยุดเลย ขอเพิ่ม พริกอีก นิดนึง ตาลอีกนิดนึงแบบเพิ่มความเข้มข้นนะเพิ่นเฮ็ดรสชาติแบบ กลางๆมาก พริกน้ำส้มใส่ลงไป ใส่นี่น้ำ ซอสพริก เอ้ยเออ เพิ่นอาจจะเอามาให้กินกับไข่ดาวก็ได้ ปรุง มื้อนี้นอกสถานที่พี่น้องมีเวลาก็อยากออกมาอัดคลิปอัดหยังอยู่ดอก ของผิงสั่งเป็นก๋วยเตี๋ยวโอ้ ข้าวผัดฉาแกมเป็นกะเพรา แต่ว่าอยากสดอิหยังร้อนๆนำ ซิมก่อน อืม โอ้ น้ำส้มเพิ่นบ่คือร้านอื่นเด้อพี่น้องเอ้ยส้มคัก ร้านอื่นใส่เครื่องแก้วก็บ่ส้ม ต้มยำใส่โหระพาโหระพากินกับอะไรก็อร่อย <laughs> ที่เด็ดเพิ่นอยู่นี่พี่น้อง ใส่ให้เบิดซะ เกี๊ยวเกี๊ยวฟรีนะคะ ถ้าสมมติมันเปรี้ยวเอาอะไรตัดเอาน้ำตาลตัดเหรอ
อืม เปรี้ยวแห้งบ่
เออมันก็เปรี้ยวอยู่เพิ่นปรุงมาเปรี้ยวแล้วเพียงก็ลืม
ว่าซื้อใส่ใส่แต่พริก
ใส่อะไรนะ
คือว่าใส่พริกคือสิใส่เปรี้ยว
อะไรนะ มาที่นี่ ปปกติไปปรุงก๋วยเตี๋ยวร้านอื่นอันสมเพิ่นบ่ค่อยสมพี่น้องเฮาก็ใส่หลาย ติดนิสัยใส่หลายบัดนั้น อืม ชิม ล่อเข่าล่อเข่า ชิมหรือยัง ไม่กินเหรอ สูตรขอสูตรคำหนึ่งเมื่อคืนก็กินก๋วยเตี๋ยวได้พี่น้อง มื้อเช้าก็จัดอีกก๋วยเตี๋ยว อืม อืมครับ ถ้ามีโอกาส สิพาไปชิมก๋วยเตี๋ยวร้านหนึ่งก๋วยเตี๋ยวโบราณอยู่หนองค้อเนาะ เพิ่นก๋วยเตี๋ยวหยังคือเฒ่า ก๋วยเตี๋ยวน้ำใสเนาะโบราณแบบโบราณเลย รสชาติเบาๆ กินล่อเขา ครึ้มฟ้าครึ้มฝนพี่น้องเอ้ย ฝนสิตก อากาศดี อันนี้ก็บ่ายโมงแล้วจ้ะ ฝนเริ่มมาแล้ว ถ้าบ่ออกห้องฝนก็บ่มาเด้ หูเวลาตกยังวะ <laughs> พี่เอาแซ่บตอดใหม่ๆ ยังไม่ได้สิอัดคลิป ขนมจีนน้ำยา โดยเชฟแก้มเฮ็ดเองพี่น้อง โคตรแซ่บ รสชาตินี่แบบจัดจ้าน เฮ็ดหม้อแบบใหญ่เลย เฮ็ดขายนำ ข้าวมาแล้ว ครับ ขอบคุณค่ะ นี่ กะเพรา อันนี้เป็น ข้าวพี่น้องมาแล้วข้าวมาแล้ว นะ ผิงสั่งเป็นไข่เจียวพี่น้อง สั่งเป็นผัดชา มองเห็นบ่ เดี๋ยวเด้อ หาแนวตั้งให้พี่น้องเบิ่งก่อน โอเคบ่นี่ เป็นผัดชารวม นะคะแล้วก็ไข่เจียว
ไหนอะ
เดี๋ยวเอาช้อนก่อน ช้อนกับส้อม
เอาเอากระปุกเขียนไปเอา
ต้องหาครูมัน
ไม่มีกับซุป
เอาน้ำซุปบ่เพียงคอให้ สักครู่นะจ๊ะ
รบกวนหน่อยนะคะ รบกวนนะคะ
ได้เลยจ้ะ
กินแล้วนะ กินแล้วนะ
กินเลยกินเลย
มารอเลย
บลอกันเด้อผิงสดก๋วยเตี๋ยวไปเลย หิวพี่น้องเอ้ย
อืม
พริกน้ำปลาก็มี ไอ้ซอสพริกก็มี ชิมมงผิงบ่ผิงผัดชา อืม อืมขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ มักกินแบบ สดก่อนแกมอีก อืม อ๋อร้อน หอนๆเด้อระวัง อืม ไข่เจียวพี่น้อง ผัดชานี่หอมเครื่อง
ไข่เจียวบ่
อืมเอาปะแบ่ง
เปลี่ยนกันบ่
เออเอาดิบ่บอกนะจะได้สั่งให้ โอ้โทษเด้อชุบ
อืมค่ะ เอาตัวอยากกินสิ
คำ หึเขาอยากสั่งแตกต่างเลยสิพี่เป็นคนที่ชอบแบบว่าสั่งอะไรที่แบบไม่เหมือนแก้ม อืม เกี๊ยวทอด น้ำซุปดาดปากดีดี อ๋อ ฝนมากแล้วพี่น้อง สาดบ่
แต่ก็บ่อยาก
สาดกับบ่ยานหรอกเด้อ สดต้มยำ เปรี้ยว
อืม
มันห่อนน้ำซุปห่อน กินเสร็จแล้วก็สิไป เอาผ้าไปปั่น ปั่นไว้ ไปอบไว้ ปั่นแห้ง แล้วก็สิเข้าโรงงาน อยากไปเมดอยู่ทะเลอยู่พี่น้องคนเป็นตลายมันหยุด อากาศร้อนคนไปเที่ยวทะเลหลาย ใบบักกูด ไก่ช่ายเครื่องแกงแบบถึง ไปเพิ่นเฮ็ดรสชาติแบบนัวเลิกจังหน่อย นัวบ่ นอนเลย
บ่น่าใส่เลย
พี่กับป้าบ่ <laughs> พิงบ้านพิงบ้านใส่
สดมั้งไง อย่าใส่เถอะ
เออพอดีแล้วบ่ อืม เมื่อวานนี่ อุตส่าห์เตรียมของปั่นน้ำยงน้ำยำไว้พี่น้องเอ้ย แจ้งปิดโอ หืม เอาหอนเอา ห้องน้ำ หอพักพอได้เนาะ
มันเศร้า โรงแรมโอหอ
อืมหอพัก
อืม ห้องเช่ารายวัน
อืม
บองเขามานั่นกัน
อืม
เขาเอิ้นอิหยังเนาะบ้านเขาเอิ้นรีสอร์ท
นี่ชอบ
เขามานอนพักผ่อน
พักผ่อนกายากัน
คิดอีหยังเออ
พักผ่อนชั่วคราว
ค่ะ
ครับ ไปพ้อเพิ่นอยู่ตลาดประจำ
แบ่งกูไปดูหน่อยแล้วกัน
กรอบ หั่นมาเป็นไส้สวยแบบขายถั่วละสิบห้าบาท ขายไม้ละสิบดีกว่าแล้ว กินแบบเป็นจริงเป็นจังเลยพี่น้องบ้านนี้ ทำซุป ขึ้นน้ำขนมจีนฮ้อนๆทันๆเลย เนาะ มาแรงอีกแล้ว
เหมือนตอนนั้นเฮ็ดไว้เนาะ
เออ
บัดนี้แบบแบบความที่ว่าบ่ได้บ่ได้เฮ็ดกินด้นนะ
เออ
กินแล้วก็นอนบ่ได้
อืมกินอะไรอ่ะ
กลัวกันบัดนี้
อืม
ท้องสิแตกบ่มันจะได้
เออ
ได้กินหยังก่อนนะยาหยังก่อนนะ มื้อนั้นมันเป็นวันหยุดปีใหม่บ่
เออ
ยายาทานน้ำขาวเนาะ
ยาคำขาว
ข้างประเทศนี้ห้องไว้
อืม
อะไรหัว
อิ่มไหน
มันกินแล้วแบบเหมือนบ่เคยกินไง
มันแสบเลยเลยกินหลาย
ปกติบ่เคยกินไง
อืม
มันเสียหลายไปที่ข้างเขาห้องอะไรเนี่ย ต้องท้องสิแตก เขาสิ
เดี๋ยวปัวกัน
เขาสิเขาเขาสิซา
อืม
ซาให้เขากิน
เฮ็ดขนมจีนมาไว้กินเป็นหม้อใหญ่ๆ บ่มีเบื่อพี่น้องเอ้ยว่าแต่มีผัก มีอิหยัง ข้อยก็ ของลูกค้าก็มีเลือดไก่มีลูกชิ้นปลา ให้ชุดละยี่สิบบาท เอาเฮ้อ หวังนั่งดูดาว
อืม
มันคนบ่ล่ะ
คนคน คือไปเฮียพี่ปูค่ะพี่ปูเขามีเด็กใช่ไหม
เออ
มันยืนแล้วมันเป็นตาย้านแห้งเลย มันยืนนิ่งเลยค่ะ
ยืนจ้อง
ต้องถามก่อนเลย
อืม
ทุกมือนี่แยกบ่ออก แต่ผีคือคนคือฆาตกร
แล้วคนคือผี
อืม แบบที่ว่า พี่คะหนูออกมาจากตรงนี้
หนูอยู่ตรงนี้นานแล้วพี่
กูโยนถ้วย ไปซะล่ะบ่ตั้งสติก่อน
อืมหวยออกอะไรลูก
ชายไปไหนไม่รู้ไปเหรอ
เออ
ไปแบบโยกนะ ที่เขาก็ใครจะ
เอาขึ้นชาเขียวปันนะ ไปไข่มุก บ่บ่บ่ เอาเขาก็คือ
โอ้ย
อิ่มแล้วเด้อพี่น้องบ้าน อ่า อิ่มหนำสำราญพี่น้อง เขาสอบเขาเที่ยงร่วมกัน มื้อเช้านี่ก็บ่ได้ตื่นสวยเด้เนาะ
กินกับตัวแกงแกก็เลยตื่น
ผิงสกแก้มมาสั่นแก้มก็เลยตื่นมาสั่น <laughs> เอาพี่น้อง <coughs> พอกันคลิปหน้าจ้ะคลิปนี้ก็เซิร์ฟๆเดี๋ยวเขาโรงงานเดี๋ยวจังว่ากันรักช้างน้อยๆขอให้รักนานๆนะจ๊ะกับ love you love you อย่าลืมกด subscribe ให้เป็นพยาบาลให้กับพี่น้องสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า บ๊ายบาย จ้า คนน้ำจิ้ม
มันก็ลงอยู่เลยน้อยเดียว
ทำอะไรคะ โอ๊ย กำลังเฮ็ดท่อระบายน้ำพี่น้องแบบว่าปิดไว้บ่ให้พวกเศษพวกอิหยังมันลงนะเวลาหั่นของหั่นหยังมักไปหั่นยืนหั่นอยู่นั่นเพราะว่ามันตรงพัดลม
เป็นตะไคร้
พวก พวกเปลือกพวกอิหยังมันก็มักลงตกท่อระบายน้ำพี่น้อง
เมื่อยเมื่อยตัก
เออเมื่อตาขั้นตาอันนี้น้ำจิ้มลูกชิ้นนะคะ มื้อนี้วันเสาร์กินข้าวหัวตะแล้วเลยพี่น้องจากคลิปเมื่อกี้ ตอนนี้แก้มก็กำลัง ทำความสะอาดแล้วก็ ปิดฟิวเจอร์บอร์ด อ่าฮะ นี่ก็คนไปเรื่อยๆ วันหยุดก็บ่ได้หยุดพี่น้องเข้าโรงงาน เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ก็ว่าไป
ไปเบิ่งเป็นของอยู่แล้วเนาะ
ไปเบิ่งหยังก็
ซื้ออุปกรณ์
สิไปหาเบิ่งถ้วยเบิ่งชามอีกอยู่ หม้อเบอร์ใดบุนี่
ซื้อกระทะไหมเนาะ
เออ คนบ่ว่าเดี๋ยวมันสิติด
โอ้ยเนาะ เดี๋ยวจังไง ไม่เล่น
จังหน่อย คนไปเรื่อยๆน้ำจิ้มมะขามพี่น้อง ลูกชิ้นลูกชิ้นทอด
เอาเป้มาไว้เป้เวอร์
เป้แล้ววะ
เออเนี่ยเอากับปิดไว้ เอาสิกลับมาทางนี้บ่
ลงบ่ล่ะ เหยียบลงเหรอ โอ้
เป็นไง
ชอบความรุนแรง
อ่าเรียบร้อย นะคะ เดี๋ยวตัดไปใส่ขยะ
เออ
ใส่อะไร
ตัดหน่อยๆใส่ นี่ก็คนไปเรื่อยๆคนเสร็จก็จะใส่ตู้เย็นไว้ อยู่ได้ อาทิตย์สองอาทิตย์หมดพอดี เริ่มใหม่แล้วพี่น้องข้างล่าง
อ้าว สวยงาม อันนี้มันกับเบิงเบิงสกปรกเด้
เออ
เพราะว่ามันบ่ได้มีใบอย่างตกลงไป นะคะ อุ้ยทายฉันเหรอ
เออ
เรียบร้อยไม่เห็นสอน